สวัสดีค่ะทุกคนค่ะต้อนรับเข้าสู่ JEve โนหนึ่งนะคะ วันนี้เรามีภารกิจลงใต้กันอีกแล้วนะคะ แต่เราไม่ได้ลงแค่คันนี้คันเดียวนะ จริงๆเราลง 2 คันนะมีด้านหลังอีกคันหนึ่ง เป็นกระบะไททันทั้งคู่เลย เห็นไหมคะ ความนิยมของไททันยังคงมีอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ คันนี้ค่ะเจ้าของค่ะเขาอยากแต่งเป็นแบบ Athlete นะคะ แต่ว่า ดันชอบหน้าของอัลต้ามากกว่า ก็เลยจัดไปเลยค่ะ ตัวอักษรด้านหน้ามิตซูนะคะ ตัวใหญ่ๆ ตัวโตๆแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญเป็นสีโครเมียมนะคะ เพื่อเข้ากับตัวโลโก้ด้านหน้าของมิตซูบิชิตัวนี้ด้วยนะคะ ส่วนถัดมาค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ ที่ลูกค้าเลือกอีกหนึ่งอันก็คือสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ ตัวนี้นะคะขายดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความเป็นวิกเตอร์ด้วยนะคะ ราคานะคะเหมาะสมกับคุณภาพนะคะ แล้วก็ ถูกใจนะคะ ชาวไททันเยอะ <laughs> ออกไปหลายชุดมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างค่ะนี่เลยนะคะ ชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ มาพร้อมกับคิ้วล้อด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ ขนาด 12 นิ้วนะคะ มีโลโก้ตัวอักษรวิกเตอร์แบบนี้อยู่ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยลูกค้ามามองใกล้ๆนะ เห็นไหมของวิกเตอร์เนี่ยมีความเป็นวิกเตอร์ก็คือเห็นปะมันจะมีตัวเนี้ยบุ๋มๆลงไปแบบนี้ มันจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะคะ หรือว่าจะไม่เหมือนของศูนย์นะคะ ที่เรียบไปนะคะ ตัวล้อนะคะยังใส่เป็นล้อตัวเดิมนะคะ ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนเนาะแต่ว่าที่ลูกค้าอยากได้อีกหนึ่งอย่างก็คือราวหลังคานะคะ ตัวนี้เราจัดมาให้แล้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมสวยไหมพอน้องมีหูแล้วน้องก็ดูแบบน่ารักขึ้นดูเท่ขึ้นนะคะกันสาดค่ะใส่มาให้แล้วนะคะ แล้วก็ข้อมือเปิดด้านข้าง แล้วก็เบ้ากันรอยนะคะ ตัวนี้เราก็ใส่มาให้แล้วพร้อมโลโก้ไททันสีแดงแบบนี้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวนี้เป็นตัวอัลต้านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเขาจะมีกล้อง 360 องศาค่ะอยู่ด้านนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะลูกค้าค่ะฝาน้ำมันนะคะพิบใส่มาให้แล้วนะคะ เป็นดำเงาแบบนี้ พร้อมกับ sport bar ของ Athlete ของเรานั่นเอง เห็นไหมเท่ไหม เดี๋ยวให้ดูความเนียนของ sport bar นะคะ อันนี้นะคะเป็นทรงศูนย์เลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ คุณจะเห็นว่าคุณไม่เห็นขอบ liner แม้แต่นิดเดียวเลยเห็นปะเพราะอะไรรู้ปะ เพราะเราใส่ใจไม่ใช่ เพราะเราใส่ liner แบบไม่มีขอบนั่นเอง ให้เหมือนกับตัว Athlete มากที่สุดนะคะ ด้านในเห็นไหมคะไม่มีขอบเลยเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะนี่มาต่อที่ด้านท้ายค่ะสปอยเลอร์ฝาท้ายยังมีอยู่นะคะ เพราะว่ามากับตัวรถ แล้วก็ด้านหลังนะคะนี่มีกล้องมาให้นะคะ เพราะของเราตัวนี้เป็นกล้อง 360 องศานะคะ จริงๆ ถ้าจะให้พิมพ์แนะนำเนี่ยถ้าอยากให้สวยเลยให้เท่เลย อาจจะต้องไปซื้อครอบนะคะครอบมือเปิดฝาท้ายนะคะ ตัวนี้ให้มันเป็นดำเงา แล้วก็เปลี่ยนโลโก้เป็นสีอะไรดี สีแดงไหมหรือไงดี คอมเมนต์มาบอกหน่อยหรือสีดำ นะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวลืมข้ามไปอีกหนึ่งช็อตนะคะ ทุกคนค่ะไม่พูดไม่ได้เลย กันชนท้ายค่ะตัวนี้ค่ะเขามาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเขามีกล้อง 360 องศาเพื่อเพิ่มความปลอดภัย มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ 4 ตำแหน่ง แล้วยังมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วย แต่ว่าเมื่อกี้พีพลืมพูดไปนะคะ ที่ติดอยู่กับสเกิร์ตลองไป play ย้อนหลังดูได้เลยนะคะ ใครอยากได้แบบนี้นะคะ จะลงใต้ขึ้นเหนือนะคะ พีพยังจัดโปรโมชั่นให้อยู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นค่อนข้างคุ้มเลยนะคะ คันนี้เนี่ยดาวน์เริ่มต้นแค่ 39,000นะคะ แล้วก็อาจจะผ่อนอยู่หมื่นนิดๆเองนะคะ แล้วก็ได้ออปชั่นแบบนี้เลยนะคะ ใครอยากได้แบบนี้นะคะ โทรหาจี๊ปโนหนึ่งได้เลย วันนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปต่อคันนึงกัน ไป